จากรูปเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ก็คือรูปของปัญหาการเกิดอาชญากรรมเกี่ยวกับรถยนต์ก็ก็ก็คือเช่น การขโมยรถยนต์หรือการโจรกรรมรถยนต์ต่างๆครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในสังคม สวัสดีครับ กับผมนักเรียนนายสิบที่พักที่หน่วยพักสังกัดหมู่สังกัดหมู่สามหมวดหนึ่งกองร้อยสาม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง นโยบายการ ให้ทุกคนที่ ไปพื้นที่สาธารณะให้ป้องกันรถตัวเองโดยการล็อกรถ และ คอยสังเกต รถตัวเองอยู่ตลอดเพื่อป้องกันปัญหาการขโมยรถนะครับ โดยถ้าพูดถึงภัยเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ที่เข้ามาหาตัวเราแล้ว ถ้าไม่นับเรื่องอุบัติเหตุ ก็จะเห็นได้ว่าการโจรกรรมหรือการขโมยรถยนต์นี่แหละครับที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในสังคมไทยเราของเราในตอนนี้ ซึ่งเกิดขึ้นได้ตลอด นะครับ ถ้าหากคุณถ้าหากมีใครสักคนที่ ดูแลรถตัวเองไม่ดีไม่ล็อกรถเสียบกุญแจรถทิ้งไว้ หรือไม่ใส่ใจรถตัวเองเวลาไปจอดในที่สาธารณะ ซึ่งก็จะเป็นช่องทางให้เหล่าอาชญากร ใช้ประโยชน์เหล่านี้ในการก่ออาชญากรรม ขโมยรถ ลักรถ เพื่ออาจจะนำไปใช้ ประโยชน์ให้กับตัวเองด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนำไปขายอะไหล่เพื่อหาเงินให้กับตัวเอง หรืออาจจะนำไปขับซะเอง ก็มีนะครับ โดย หลายเล่ห์กลที่กลอุบายที่โจรใช้ จะมีหลายอย่างแล้วแต่กลยุทธ์ใหม่ๆ และมีวิธีการที่แยบยลมากขึ้น นะครับ การล็อกรถบางทีก็ไม่ปลอดภัยเพราะบางทีโจรเดี๋ยวนี้เขามี ไอ้วิไอ้วิธีการที่แยบยลมาก อาจจะเป็นการสะเดาะกลอน ทุบหรือแม้แต่อาจจะเป็นการสะเดาะกลอนหรือวิธีที่อาจจะง่ายที่สุดก็คือการทุบกระจกแล้วก็เข้าไปข้างในเพื่อต่อสายตรงแล้วก็ขับรถออกไปครับ วิธีมีเยอะแยะมากครับในการโจรกรรม แล้วนี่จะมาบอกวิธีห้าป้องห้าวิธีป้องกัน และลดความเสียหายจากการขโมยรถยนต์นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ หลีกเลี่ยงการจอดรถในที่อับสายตาคน ซึ่งการจอดรถในที่อับสายตาคนนั้น จะทำให้เป็นช่องทางที่ทำให้มิจฉาชีพสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ควรจอดรถในที่ที่มีแสงสว่าง เพราะการจอดรถในที่มืดนี้จะเป็น ช่องทางให้มิจฉาชีพลงมือครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือ เลือกที่จอดรถให้รอบคอบ หากจอดในห้างสรรพสินค้าก็ควรเลือกที่จอดที่มีคนเดินพลุกพล่านนะครับ หรือจอดใกล้ประตูทางเข้าออกห้าง เนื่องจากจะเป็นช่องจะเป็นการยากขึ้นที่ทำให้มิจฉาชีพในเป็นเป็นการยากนะครับ ที่ทำให้มิจฉาชีพในการลงมือยากขึ้น คนรอบนอกก็จะเห็น รถเราได้ง่ายขึ้นทำให้มิจฉาชีพ ต้องคิดไตร่ตรองดีๆครับ ถ้าจะลักถ้าถ้าจะลักขโมยรถนะครับ ส่วนวิธีที่สามก็คือการเก็บของมีค่าให้มิดชิดที่สุดครับ หากจำเป็นต้องเก็บของมีค่าไว้ในรถนะครับ ควรเก็บให้มิดชิดที่สุดนะครับ หรืออาจจะใช้ผ้าคลุม หรืออาจจะนำไปไว้ในกระโปรงท้ายรถเพื่อไม่เป็นการหลอกล่อ หลอกล่อใจ หลอกล่อใจเหล่ามิจฉาชีพนะครับ ส่วนวิธีที่สี่ก็คือล็อกประตูรถให้เรียบร้อยนะครับ การตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้งว่าล็อกประตูรถนะครับ เนื่องจากบางทีเราจอดไว้ในสถานที่เราคุ้นเคย หรือจอดได้ไม่นาน ก็ไม่ควรประมาทนะครับ บางทีจอดในที่ที่ในบางทีจอดในที่ที่เราจอดประจำก็อาจจะมีการเข้ามาขโมยรถก็ได้นะครับ บางทีโจรเขาอาจมิจฉาชีพนี้เขาก็อาจจะจ้องรถเรามานานแล้ว อาจจะสังเกตรถเรามานานแล้วครับ ก็ต้องระวังส่วนนี้ ส่วนวิธีท้ายคือวิธีที่ห้าครับ คือให้ติดตั้งอุปกรณ์ติดตาม จี พี เอส นะครับ เนื่องจากในกรณีที่รถหายไปแล้ว เราก็ยังสามารถใช้ จี พี เอส ในการติดตามรถได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ